Matichon Podcast.
Matichon Podcast ภาพเก่าเล่าตำนาน ว้า คุณเป็นใคร อยู่ที่ไหน ทำอะไร โดยพลเอกนิพัทธ์ ทองเล็ก ถ้าไม่มีเฮโรอีนและยาบ้า รัฐก็คงไม่สามารถดำรงอยู่ได้ และชาวว้าก็คงเป็นเพียงชนพื้นเมืองอีกกลุ่มหนึ่ง ที่ตกเป็นเหยื่อของกองทัพเมียนมา เป็นคำกล่าวของผู้นำกลุ่มว้า แพทริกวิน นักข่าวต่างประเทศที่ประจำอยู่ในกรุงเทพ เคยเขียนหนังสือเจาะลึกประวัติศาสตร์ของรัฐว้า และอธิบายว่าผู้นำในภูมิภาคนี้สามารถเอาชีวิตรอดจากวัฏจักรของสงครามกลางเมืองได้ รัฐว้าเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กองทัพรัฐว้าของสหรัฐหรือ UWSA เป็นกองกำลังติดอาวุธที่เข้มแข็งเพื่อธุรกิจผลิตยา แพทริกระบุว่า ยาเสพติดไม่เพียงแต่เป็นเครื่องจักรที่ทำกำไร แต่ยังเป็นเครื่องมือในการเอาตัวรอด ช่วยให้รัฐว้ามีพลังเปลี่ยนแปลงตัวเอง เป็นประเทศที่มีกฎหมาย เพลงชาติ โรงเรียน และระบบไฟฟ้าของตัวเอง ซึ่งเป็นหนึ่งในรัฐชาติพันธุ์อิสระไม่กี่แห่งในพม่า ปัจจุบันกลุ่มว้าครอบครองพื้นที่2แห่งในรัฐฉาน ว้าเหนือและว้าใต้ ทั้งสองพื้นที่ได้สิทธิปกครองตนเอง ไม่ขึ้นกับรัฐบาลของพม่า มีกองกำลังติดอาวุธทันสมัย พัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของชนเผ่าอย่างน่าอัศจรรย์ เพราะข้อตกลงพิเศษที่กลุ่มว้าเคยสร้างคุณูปการใหญ่หลวง เคยขับไล่กองกำลังคอมมิวนิสต์ออกจากแผ่นดินพม่า ชาวว้าพวกเขาเป็นใคร ชาวว้าเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่อาศัยอยู่ส่วนใหญ่ในบริเวณภาคเหนือของพม่า ชอบใช้ชีวิตอยู่บนที่สูงในพื้นที่ตอนเหนือของรัฐฉาน และทางตะวันออกของรัฐกะชิน ใกล้หรือตามแนวชายแดนพม่ากับจีน รวมถึงบางส่วนอยู่ในมณฑลยูนนานของจีน ในแผ่นดินพม่า รัฐบาลให้การยอมรับกลุ่มชาติพันธุ์พื้นเมืองอย่างเป็นทางการจำนวน 135 กลุ่ม แบ่งออกเป็น 8 เชื้อชาติหลักได้แก่ พม่า กะชิน กะยา กะเหลี่ยง ชิน มอญ ยะไข่ และฉาน ย้อนไปสงครามกลางเมืองในแผ่นดินจีน จีนก๊กมินตั๋งหรือ KMT รบกับจีนคอมมิวนิสต์ของเหมาเจ๋อตุง ในช่วงทศวรรษ 1950 กองกำลัง KMT พ่ายแพ้ ทหารและครอบครัวนับหมื่น ถอยลงมาทางตอนใต้ของจีน หนีเข้าไปทางตอนเหนือของพม่า กองกำลังก๊กมินตั๋งยึดครองพื้นที่บริเวณเขาว้า กองกำลังของคอมมิวนิสต์ลุกไล่ตามมา พื้นที่ทางตอนใต้ของมณฑลยูนนานกลายเป็นพื้นที่สู้รบ กองกำลังจีน KMT พยายามรุกกลับตีโต้ตอบเข้าไปในยูนนานถึง 7 ครั้งระหว่างปี 1950 ถึง 1952 แต่ก็ถูกขับไล่ให้ถอยกลับไปที่ชายแดนฝั่งพม่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า มีขุนศึกกลุ่มต่างๆเข้าครอบครองพื้นที่ป่าเขา กองกำลังติดอาวุธบางกลุ่มแทรกซึมเข้ามาทางตอนเหนือของประเทศไทย ไม่ทราบฝ่ายว่าใครเป็นใครฝ่ายไหน ทำสงครามต้องใช้เงิน ต้องดูแลไพร่พลและครอบครัว เรื่องการปลูกฝิ่นในพื้นที่ป่าเขาสูง จึงเป็นทางเลือกเดียวเพื่อการอยู่รอด ชาวว้าอยู่ในพื้นที่การสู้รบนับหมื่นคน นับถือลัทธิวิญญาณ นับถือผี โดยเน้นที่พิธีกรรมการบูชายัญด้วยเลือด หมู่บ้านต่างๆ มีหมอผี และวิธีดั้งเดิมในการจัดการกับความเจ็บป่วย หรือปัญหาอื่นๆ คือการบูชายัญไก่ หมู หรือสัตว์ที่ใหญ่กว่า ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของอาการตามตำนานท้องถิ่น เส้นเขตแดนที่ตกลงกันระหว่างพม่าและจีน ทำให้ชาวว้าถูกแบ่งแยกไปอยู่ในสองประเทศ กลุ่มใหญ่คืออยู่ในเขตประเทศพม่า การสู้รบในพื้นที่สับสน ซับซ้อน แต่ทั้งหมดเพื่อผลประโยชน์ของกลุ่มตนเอง ยากที่จะแยกแยะว่ากลุ่มใดเป็นกลุ่มใด พรรคและกองกำลังคอมมิวนิสต์พม่า ซึ่งมีบทบาทอย่างมากในพื้นที่นั้นในช่วงเวลานั้น การปลูกและขายฝิ่นเป็นรายได้หลัก โดยมีกองกำลังติดอาวุธเป็นหลักประกันความอยู่รอด กลุ่มว้า ดิ้นรน พยายามจัดตั้งกองกำลังติดอาวุธที่ต้องทำทุกอย่างเพื่ออยู่รอดของชนเผ่าตนเอง ในขณะที่รัฐบาลทหารพม่า ปฏิเสธพรรคและกองกำลังคอมมิวนิสต์พม่าที่เข้มแข็ง รัฐบาลทหารพม่าส่งคนไปทำดีลลับกับกองกำลังว้า ในปี 1989 พลโทขินยุน เจ้ากรมข่าวและผบ.หน่วยพิเศษของรัฐบาลพม่า ส่งคนไปเจรจากับกลุ่มว้า เพื่อรวมชาติพม่า ขอให้ยุติการสู้รบระหว่างกลุ่มต่างๆ ในพม่า และเจรจาสำเร็จ 7 กลุ่มติดอาวุธ ข้อตกลงหลักคือ กลุ่มว้าต้องหยุดยิงกับกองทัพพม่า โดยกองทัพพม่าจะสนับสนุนจัดตั้งกองทัพสหรัฐว้า หรือ UWSA และพรรคสหรัฐว้า ภารกิจเฉพาะคือ ว้าต้องสู้รบ ผลักดันกองกำลังคอมมิวนิสต์พม่า รวมถึงห้ามการปลูกฝิ่นและการผลิตฝิ่นในพื้นที่ การพลิกตัวของกลุ่มว้าที่จะต้องเลิกปลูกฝิ่น เลิกผลิตยาเสพติดทั้งหลาย ได้รับความช่วยเหลือจากสหประชาชาติในการปรับปรุงพื้นที่ทำการเกษตร ในที่สุดกองกำลังว้าสามารถผลักดันสลายกองกำลังคอมมิวนิสต์พม่าได้สำเร็จ ยุติการสู้รบ นับเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่ เปลี่ยนศัตรูกลายเป็นมิตร หากแต่ชีวิตความเป็นอยู่ของกลุ่มว้าเอง ยังถูกรัฐบาลตะวันตกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดตลอดมา กลุ่มว้าได้รับความช่วยเหลือด้านการพัฒนาจากรัฐบาลพม่า โดยมอบพื้นที่และยินยอมให้ว้าเป็นเขตปกครองพิเศษ2พื้นที่ โดยกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญพม่า พ.ศ. 2551 20 สิงหาคม พ.ศ. 2553 เขตปกครองตนเองว้าได้รับการจัดตั้งขึ้น ได้รับการกำหนดให้เป็นเขตปกครองตนเองโดยชาวว้า และมีอาณาเขตอยู่ระหว่างหุบเขาแม่น้ำโขงและแม่น้ำสาละวิน ในส่วนตะวันออกของรัฐฉาน ใกล้กับชายแดนมณฑลยูนนานของจีน พ.ศ. 2543 ถึง 2545 ชาวบ้านว้านับแสนจากรัฐว้าตอนเหนือ อพยพมาตั้งถิ่นฐานทับพื้นที่ไทยใหญ่ ลาหู อาข่า ติดชายแดนไทย ทำให้เกิดรัฐว้าใต้ขึ้นอย่างไม่เป็นทางการในเวลาต่อมา ว้าเหนือ เมืองหลวงคือเมืองปางซาง พรมแดนติดกับจีน ว้าใต้ ชายแดนติดต่อกับเชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน มีเมืองหลักคือ บ้านโฮ่ง คือ เปายู่เฉียง เป็นผู้นำ มีประชากรรวมกันราว 300,000 คน นั่นหมายความว่า กลุ่มว้า มีเสรี มีอธิปไตยในแผ่นดินของตน อาณาเขตว้า แนบชิดติดกับจีน สนิทสนม ทำมาค้าขายไปมาหาสู่กับจีน มากกว่ารัฐบาลพม่า ว้าพยายามดิ้นรนเพื่อให้หลุดพ้นจากสงคราม หันไปพัฒนาบ้านเมือง จัดระบบการศึกษา สร้างบ้านเมืองในรูปแบบสังคมที่พัฒนาแล้ว สร้างธุรกิจเกี่ยวกับยาเสพติดที่ถนัดมาก่อน ซึ่งไปได้ดี สกุลเงินที่ใช้ในพื้นที่ของ UWSA คือเงินหยวนของจีน และโทรศัพท์มือถือเชื่อมต่อกับเครือข่ายของจีน ภาษาจีนเป็นภาษาที่พูดกันแพร่หลายมากกว่าภาษาในพม่า ด้วยความช่วยเหลือของจีน UWSA จึงสามารถสร้างกองทัพที่แข็งแกร่ง และมีอาวุธทันสมัย ผลิตอาวุธได้เอง มีเฮลิคอปเตอร์ใช้งาน ในขณะที่รัฐบาลพม่าได้แต่เฝ้าดู ประสานงาน ร้องขอ มีข้อบาดหมาง ใช้อาวุธยิงกัน ส่วนใหญ่เป็นเรื่องทางธุรกิจที่ใครจะมีรายได้ กลุ่มใดจะได้ครอบครองพื้นที่เพื่อหารายได้ แม้กระทั่งการคุมด่านการค้าชายแดนกับจีน หากแต่วันนี้ว้าเข้มแข็ง มีกองบัญชาการกองกำลังป้องกันตนเองของสหรัฐว้าในปางซาง มีลานจอดเฮลิคอปเตอร์ โดยมีป้ายเขียนเป็นภาษาจีนว่า เฟยจีชัง หรือสนามบิน มีสถานีเรดาร์และขีปนาวุธในพื้นที่ของตน ผู้นำรุ่นเก่าของว้าสมัยบุกเบิกที่มีอายุมาก เริ่มผ่องถ่ายการบริหารอาณาเขตของว้าให้กับคนรุ่นใหม่ที่ได้รับการศึกษาจากประเทศจีน กลุ่มว้าใช้ชีวิตอยู่บนที่สูง เชื่อมต่อไปยังสามเหลี่ยมทองคำ เป็นที่จับจ้องของหน่วยงานปราบปรามยาเสพติดระดับโลก อันมีผลกระทบต่อประเทศไทยมาช้านานเรื่องยาเสพติด สำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติ เผยแพร่รายงานเมื่อ 28 พฤษภาคม 2568 ว่า ปริมาณเมทแอมเฟตามีน หรือยาบ้าบริเวณพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำในชายแดนไทย เมียนมา และลาว มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2564 โดยมีฐานการผลิตส่วนใหญ่อยู่ที่รัฐฉานของพม่า ภาวะสงครามกลางเมืองในประเทศพม่าเป็นปัจจัยผลักดันให้เกิดการลักลอบค้ายาเสพติดและการค้ามนุษย์ รวมถึงขยายเส้นทางไปยังไทย กัมพูชา มาเลเซีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ เป็นต้น ทั้งนี้ UNODC ระบุว่าการตรวจยึดยาบ้ารูปแบบเม็ดในเอเชียตะวันออกและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในปี 2567 เพิ่มขึ้นร้อยละ 24 จากปี 2566 โดยไทยซึ่งเป็นประเทศทางผ่านสามารถตรวจยึดได้มากถึง 1,000 ล้านเม็ด หรือร้อยละ 85 ของยาบ้าทั้งหมดในภูมิภาค หายนะสูงสุดคืบคลานเข้ามาแล้วครับ สถิติการผลิต การลำเลียง การขนส่ง และการจับกุมยาบ้าสูงสุดเป็นประวัติการณ์ ในจำนวนนี้ร้อยละ 88.6 ถูกยึดได้แถบแม่น้ำโขงตอนล่าง ส่งผลให้ชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย กลายเป็นพื้นที่เฝ้าระวังสูงทันที เมื่อปี 2536 กลุ่มผู้ผลิตยาบ้าในสามเหลี่ยมทองคำ จากที่เคยใช้เครื่องอัดเม็ดยาบ้าแบบ single punch 1 หัวตอก ผลิตได้ 64,800 เม็ดต่อวัน ปัจจุบันพัฒนาสู่การใช้เครื่องแบบไฮดรอลิก 30 หัวตอก ผลิตได้เกือบ 7 ล้านเม็ดต่อวัน นี่เป็นปัจจัยให้ราคาต้นทุนผลิตยาบ้าเหลือเพียง 50 สตางค์ต่อเม็ด รายงานของ International Crisis Group องค์กรพัฒนาเอกชนระหว่างประเทศ เมื่อปี 2563 ระบุว่า กองกำลังสหรัฐว้า หรือ UWSA เป็นผู้ผลิตยาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำมาตั้งแต่ปี 2533 เหวยเสียกัง ชายเชื้อสายจีน อดีตมือขวาขุนสา คือผู้บริหารจัดการ เขาเคยถือสัญชาติไทยก่อนถูกถอนสัญชาติเมื่อปี 2545 เนื่องจากมีพฤติการกระทบกระเทือนต่อความมั่นคงของรัฐ และถูกศาลฎีกาพิพากษาลงโทษจำคุกตลอดชีวิตในข้อหาร่วมกับพวกมีเฮโรอีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายและพยายามนำออกนอกราชอาณาจักร เหวยเซี่ยกังวางระบบให้เมืองยอนเป็นศูนย์กลางผลิตยาบ้าและลำเลียงยาบ้าไปขายประเทศต่างๆ ซึ่งรวมถึงไทยที่เป็นทางผ่านและมีผู้เสพติดมหาศาล กองกำลังสหรัฐว้าผลิตไอซ์เพื่อส่งออกควบคู่ไปกับยาบ้า ส่งยาไปทุกที่ซึ่งมีพรมแดนติดพม่า จ้างวานกองกำลังติดอาวุธลำเลียงยาเสพติด กองกำลังเฉพาะกิจตามแนวชายแดนของไทย สกัดกั้น หยุดยั้ง การลำเลียงยาในป่าเขาอย่างมีประสิทธิภาพ ทำลายยาหลายสิบล้านเม็ด ยาบ้าและยาชนิดอื่นเข้ามาทางภาคเหนือ ภาคอีสาน ผ่านแม่น้ำโขง และเปิดแนวใหม่คือชายแดนกาญจนบุรี การผลิตยาบ้าจากนอกประเทศ ปรับเปลี่ยนยี่ห้อ ส่วนประกอบ หรือรูปแบบ รสชาติ และไม่รวมศูนย์อยู่ที่เมืองยอนแห่งเดียว แต่กระจายการผลิตไปยังกลุ่มอื่นๆมากขึ้น ไม่มีกลุ่มใดผูกขาดการค้าและการผลิตเพื่อผลประโยชน์ร่วมกัน สารประกอบหัวเชื้อยาเสพติดบางตัวก็สามารถนำไปใช้ในอาหาร เครื่องดื่มในท้องตลาดได้ ที่ต้องแก้ไขด่วน สังคมไทยทรุดตัวลงอย่างหนักต่อเนื่องจากยาเสพติด มีเสียงวิจารณ์ว่ายิ่งปราบยิ่งระบาดหนักกว่าเก่า พร้อมข้อกังขา ประชาชนร้องขอความเฉียบขาดจากผู้รับผิดชอบในทุกภาคส่วน
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ